เฮ้จริงเรามาอยู่นี่กว่าป้ากูโยมกูว่าเมียเบื่อเลยมึงเมียเบื่อแล้วเออแล้วบนอยู่ใจโอ้มเดี๋ยวใจได้เมียกูก้องแปงอ่ะบน แล้วกูว่ากันบนจำได้อย่าไปเจอนี่ก็ได้แปงมันว่าหมูแปงใจโอ้งเนี่ยจังหวะไก่กินไม่ได้แล้วแปง กูว่ากินหมูไม่ได้กินไก่เสีย มันว่าไก่ก็แปงมันว่ากินว่าไก่แปงอยากกินเสียไก่ก็นี่กินผักบุ้งเสีย ผักบุ้งก็แปง ว่ากินไก่เสีย มันว่าไก่ก็แปง ไก่ขึ้นราคาไก่โอ่งแล้ว โอ้เรื่องไก่นี่จัดน่ากลัวจริงแล้วเดี๋ยวก็ป้าดิ ไก่ขึ้นราคานี่ผ้าขึ้นราคาพอไก่ขึ้นผ้าก็ขึ้นตอนแหละ อะไรก็มึงว่า ว่าถ้าพอไก่ขึ้นผ้าก็ขึ้น ถึงงั้นที่บ้านเราที่ไปลาดเจ้าวันก่อนไปลาดนัดนั้น ไก่ขึ้น ก็เล่นเรื่องไก่ขึ้นกันคนนั้นแบบเบอร์เราไก่ผ้าเบอร์ไก่ขึ้นพอไก่ขึ้นผ้าก็ขึ้นคนนั้นแกว่าเกลียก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  เคยโดราเรียนแล้วว่าเครียดเครียด เราเบอร์เคยขึ้นเหมือนกันนี่ไม่เคยเห็นอย่างว่า เคยขึ้นแต่ป้าขึ้นทำคนคนเห็นแต่ว่าเคยขึ้นทำไม่เห็นร้อยตายคนแต่ละไม่